ทำสื่อโฆษณาแบบง่ายๆด้วย Canva ภายใน สิบ นาทีครับ ท่านไหนที่เป็นมือใหม่ก็มาลุยกันได้เลยครับ
อยากมีรายได้จาก Youtube อยากมีคนให้คำปรึกษาในการทำช่อง Youtube อย่างไรให้เติบโต โปรแกรม หก สัปดาห์ เปลี่ยนความรู้เป็นรายได้จาก Youtube
สวัสดีครับ ผมเสกสรรปั้น Youtube ก่อนอื่นเลยนะครับ ก็คือพี่น้องท่านไหนเนี่ยที่อยากจะใช้แอปนี้นะครับ เราสามารถที่จะสมัครแล้วก็ใช้งานได้ฟรีเลยนะครับ ใช้ได้ทั้งในระบบ iOS Android ก็ได้ หรือจะใช้ในคอมพิวเตอร์ก็ทำได้เหมือนกันทั้งหมดเลยทั้ง สาม อันนะครับ เพียงแต่ว่าในคอมพิวเตอร์เนี่ยก็จะมีหน้าตรงหน้าตามีฟังก์ชันที่มันมากกว่านิดหน่อยเองนะครับ พี่น้องท่านไหนสะดวกมือถือก็ใช้ในมือถือได้เลยนะครับเมื่อมาที่เจ้าตัว แอป Canva แล้วนะครับผมนะ หรือถ้าท่านไหนใช้ที่คอมเนี่ยก็คือ canva dot com นั่นเองนะครับ เสร็จแล้วนะครับผมเราก็กดคำว่า sign up ได้เลยนะ ก็คือการลงทะเบียนนั่นแหละ ตรงนี้ในมือถือเหมือนกันนะครับนะ เข้าไปที่แอปปุ๊บเขาจะให้เรา sign up คือลงทะเบียนนั่นเอง กดลงไปเลยนะครับ พอกดเสร็จแล้วนะครับ ท่านไหนที่สะดวกก็คืออย่างผมนะ ผมก็กด sign up with Google ได้เลย ก็จบแล้วนะครับผม step แรกนะครับในการที่เราจะทำสื่อโฆษณาก็คือเราจะต้องเลือกก่อนนะครับว่าเราจะทำสื่อโฆษณาอะไร อ่าถ้าสมมุติว่าเราเนี่ยจะทำเกี่ยวกับเรื่องของโซเชียลมีเดียนะครับ เราก็เลือกไปที่คำว่าโซเชียลมีเดียได้เลยตรงนี้เห็นไหมครับ แล้วเราจะออกแบบอะไรเหรออ่ะถ้าเราจะออกแบบเกี่ยวกับ Instagram Post ก็เลือกอันนี้ ถ้าเราจะออกแบบเกี่ยวกับ Facebook Post นะครับก็จะเป็นเลือกอันนี้เนี่ยมันจะเต็มหน้าจอนะครับอ่าหรือถ้าพี่น้องของเราก็คือแนว Youtube นั่นเองนะครับผมก็ไปเลือกได้เลยนะครับ มันก็จะมี Youtube ด้วยนะอ่าอย่างเช่นตรงนี้นะครับผม YouTube Thumbnail ก็คือหน้าปกนั่นเอง เรียกได้ว่าเราเลือกแบบไหนเนี่ยขนาดของเจ้าตัวสื่อโฆษณาเนี่ยมันก็จะพอดีกับขนาดนั้นเลยนะครับ ตรงนี้นะจะทำเป็นวิดีโอ intro สำหรับ Youtube ก็เลือกอันนี้ได้เลยเห็นไหมครับ ซึ่งตัวนี้เนี่ยถ้าท่านไหนหาอะไรไม่เจอนะครับ ก็พิมพ์ลงไปในนี้ได้นะอ่าเช่นสมมุตินะครับว่าเราเนี่ยต้องการทำไอ้เจ้าตัวปกช่อง Youtube นะครับ เราก็พิมพ์คำว่า Youtube อ่าพิมพ์ว่า YouTube Channel Art ได้เลยนะครับ ปกช่อง Youtube นะ ปกช่องก็คือ YouTube Channel Art นี่เห็นไหมครับผม Channel แล้วก็ Art ปุ๊บอ่านี่เห็นไหมครับ เราก็กดที่ YouTube Channel Art ก็คือจะเป็นขนาดของปกช่องเลย อันนี้คือ step แรกนะครับผมเลือกสิ่งที่เราจะออกแบบเลือก template ให้มันถูกต้อง สมมุตินะครับว่าผมเนี่ยต้องการที่จะออกแบบหน้าปกคลิป Youtube ละกันก็คือ YouTube Thumbnail นั่นเองนะครับ ผมกดเลือกเลยนะ step แรก ต่อมาครับผม step ที่ สอง ก็คือการออกแบบแบบหน้ากระดาษเปล่าๆเลย หรือว่าเราจะเลือกเลือกรูปแบบ template ที่เขาเนี่ยได้เตรียมเอาไว้ให้เราก็ได้เช่นเดียวกันนะครับผมอ่ะเดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะครับ ตรงนี้นะครับผมเมื่อเราเข้ามาที่หน้านี้แล้วนะครับนี่นะเราก็สามารถที่จะไป search ตรงนี้ได้เลยนะครับในมือถือกับในคอมเหมือนกันนะจะไม่ว่าจะเป็นในแอปหรือที่ไหนก็ตามแต่ อ่าแล้วก็ search มาได้เลยครับ อันนี้คือ template นะ หมายความว่าอะไรครับ template หมายความว่านี่จะเป็นหน้าตาแบบนี้เลย คือเราจิ้มเสร็จปุ๊บเนี่ยเราสามารถที่จะเปลี่ยนรูปตัวนี้ได้ เปลี่ยนข้อความได้โดยที่เราไม่ต้องออกแบบเลยนะครับ เขาออกแบบให้แล้วนะสมมุตินะครับว่าผมเนี่ยเป็นยูทูบเบอร์สายอาหาร ผมก็พิมพ์คำว่า food ได้เลยนะครับนะแล้วก็ลอง search ดูนะ เขาก็จะหา template เนี่ยที่เกี่ยวกับแนวอาหารเนี่ยมาให้เราเห็นไหมโอ้โห สวยๆเต็มเลยนะครับ อ่าสมมุตินะครับว่าผมเนี่ยชอบแนวนี้ก็เลือกจิ้มที่แนวนี้ได้เลยนะครับ สมมุตินะผมชอบแนวนี้ครับผมปึ้ม เรียบร้อยแล้วครับนี่เห็นไหมครับ template ก็มาแล้วนะครับ แล้วตรงนี้นะครับเราก็สามารถที่จะแก้ไขทุกอย่างได้หมดเลย ไม่ว่าจะเป็นข้อความรูปภาพนะครับผมเปลี่ยนได้หมดเลยตามที่เราต้องการนะครับ ถ้าสมมุติว่าเราเนี่ยไม่เอานะครับนะจะออกแบบเองทั้งหมดก็ได้เช่นเดียวกันนะครับผมยกตัวอย่างเช่น อันนี้ผมขออนุญาต add page ลงไปก็คือเพิ่มหน้าใหม่ลงไปนะครับผมนี่ ถ้าผมเนี่ยจะไม่เลือกเกี่ยวกับ template ผมจะออกแบบเองซะหน่อยนะครับเราก็จิ้มมาที่คำว่า element นั่นเองตรงนี้นะครับ สมมุตินะครับว่าผมเนี่ยจะขายครีมทาฝ้า นะแล้วผมอยากจะมีไอ้เจ้าตัวเขาเรียกว่า showcase สวยๆนะครับ search คำว่า showcase ได้เลย ตัวนี้นะครับผมเราจะ search ด้วย keyword คำว่าอะไรเนี่ยเดี๋ยวพี่น้องนะครับเตรียมได้เลยนะเดี๋ยวผมจะจัดทำอีบุ๊กหนึ่งเล่มขึ้นมาครับเรียกได้ว่ารวบรวม keyword คำต่างๆเหล่านั้นว่าพี่น้องเนี่ยอยากจะ search ให้เจอแบบนี้จะใช้ keyword คำว่าอะไรนะครับถ้าเราเลือกถูก keyword เราก็จะมีโอกาสเจอสิ่งที่เราต้องการมากขึ้นเดี๋ยวผมจะรวบรวมทำเป็นอีบุ๊กให้นะครับในภายหลังนะ เห็นไหมครับ showcase เสร็จปุ๊บเนี่ยเสร็จแล้วนะครับผมเราจะเลือกอะไรแบบไหนเหรอเราก็เลือกได้ทั้งหมดนะครับอย่างเช่นโอ้อันนี้สวยนะครับเห็นไหมอันนี้นะ ผมอยากใช้อันนี้ผมก็เลือกตัวนี้ได้เลยนะครับผมแค่จิ้มเลือกลงไปก็เสร็จแล้วนะเช่นจิ้มเลยปึ้ง เห็นไหมครับอ่าเสร็จแล้วนะครับผมผมก็สามารถที่จะไป ขยายขนาดได้นะครับนี่ให้มันเต็มจอเลยปึ๊บขยายขนาดครับผม เรียบร้อยแล้วนะครับแล้วผมก็เอาสินค้าผมนั่นแหละมาวางได้เลยในการออกแบบสื่อโฆษณานะครับผมต่อมาครับเราก็จะเอารูปภาพของเรานั่นแหละครับนะในการเข้ามา ทำสื่อโฆษณานะซึ่งรูปภาพนะครับเราก็สามารถจะเลือกรูปที่ Canva เขาเตรียมไว้ให้หรือเลือกรูปของเราเองก็ได้ครับผมนะอันนี้นะครับผมใช้ในคอมพิวเตอร์นะถ้าเป็นในคอมพิวเตอร์เนี่ยด้านซ้ายมือจะมีคำว่าอัปโหลดก็คือเราสามารถอัปโหลดรูปจากในคอมพิวเตอร์ของเราได้นะครับตรงนี้นะ อ่าส่วนถ้าท่านไหนครับใช้ในมือถือนะครับก็สามารถเลือกรูปภาพนะครับจากในมือถือของเราได้โดยจะมีคำว่า Camera อยู่นะครับตัวนี้นะถ้าใครใช้ในมือถือกดที่ตรงนี้ได้เลยปึ้งก็จะไปเลือกรูปภาพจากในมือถือของเราเลยไม่ต้องอัปโหลดนะครับในมือถือนะแต่ถ้าในคอมเนี่ยจะต้องอัปโหลดก่อนนะครับนี่คือในคอมนะอ่ะผมก็อัปโหลดเลยดีกว่า นี่นะครับกดอัปโหลดนะจะไปหาครีมแก้ฝ้าของผมนะครับ upload media แล้วเราก็อัปโหลดรูปลงไปเลยนะครับรูปนี้นะครับปึ๊บ เสร็จแล้วนะครับเจ้าตัวรูปนี้ก็จะมาอยู่ในแอป Canva หรือเจ้าตัวโปรแกรม Canva แล้วนะครับแล้วก็ใส่ลงไปได้เลยครับ วิธีการใส่นะครับผมก็คือจิ้มหนึ่งครั้งเบาๆต๋อง เรียบร้อยแล้วนะครับเป็นไงครับง่ายไหมครับผมนี่แหละจิ้มลงไปแล้วนะคราวนี้แหละเราก็ทำการเปลี่ยนตำแหน่งตำแหน่งได้เลยนะครับนี่ เห็นไหมครับตัวนี้ในมือถือก็ทำเหมือนกันนะเอานิ้วลากเปลี่ยนตำแหน่งได้เลยเห็นไหมครับนี่เรียบร้อยแล้วนะ อ่าผมจะขายครีมแก้ฝ้าซะหน่อยอันนี้เสร็จแล้วนะครับผมต่อมาขั้นตอนต่อมาครับเมื่อเราเอารูปภาพของเราเข้ามาได้แล้วนะครับก็คือเราสามารถที่จะใส่เจ้าตัวข้อความต่างๆได้นะครับอ่าซึ่งข้อความเนี่ยไม่ว่าจะเป็นในแอปหรือในมือถือหรือในคอมก็สามารถเลือกฟอนต์ไทยได้ตามปกติเลยพิมพ์ไทยได้นะไม่ต้องเป็นห่วงเลย นะครับผมก็ไปที่ตัว T text นั่นเองตัวนี้นะครับด้านซ้ายมือนะ อ่าเสร็จแล้วก็กด text ได้เลยครับปึ้ม อ่านะครับตัวนี้นะครับเราก็เลือก add subheading add heading ก็ได้แล้วแต่นะครับผมอันนี้ผมเลือก add subheading ก่อนเพราะยังไงยังไงเนี่ยเราก็สามารถที่จะเปลี่ยนขนาดขนาดได้หมดอยู่แล้วนะครับนี่ครับมาแล้วนะตรงนี้ปึ๊บแล้วผมก็พิมพ์ลงไปเลยนะครับปึ๊บ นี่ครับพิมพ์ไปเลยนะอ่าครีมแก้ฝ้า ปึ๊บลงไปเลยอ่าเห็นไหมครับ ตรงนี้นะแล้วเราก็สามารถที่จะเปลี่ยนตำแหน่งตำแหน่งมันได้นะครับนี่นะครับเราก็เปลี่ยนตำแหน่งมันได้นะครับครีมแก้ฝ้าตรงนี้นั่นเองเห็นไหมครับมา เริ่มเข้าเคล้าแล้วนะครับนะถ้าต้องการเปลี่ยนสีเสือขนาดขนาดฟอนต์เฟิร์นด้านบนเปลี่ยนได้หมดนะครับเห็นไหมตรงนี้ตัวนี้คือเปลี่ยนสีตัวหนาตัวทึบถ้าเปลี่ยนฟอนต์ก็เปลี่ยนที่ตรงนี้นะครับนี่เปลี่ยนฟอนต์นะ อ่าผมก็ไปเลือกฟอนต์ก่อนดีกว่าที่ผมใช้ประจำก็คือ Open Sans นั่นเองตัวนี้เห็นไหมครับก็ครีมแก้ฝ้ามาแล้วนะครับผม เรียบร้อยแล้วนะครับอ่าปุ๊บเราก็จัดตำแหน่งตำแหน่งให้มัน ที่เราต้องการเห็นไหมครับมีเจ้าตัว guideline เส้นสีม่วงเลยนะกำหนดว่าจะอยู่ตรงกลางหรือไม่อย่างไรก็ทำได้นะครับต่อมาถ้าต้องการตัวหนังสือเพิ่มนะครับผมก็ไม่ยากเลยไม่ต้องมานั่งพิมพ์ใหม่นะครับจิ้มที่เจ้าตัวหนังสือตรงนี้นะครับนี่ เสร็จแล้วนะครับผมด้านบนเนี่ยที่มีจุดสามจุดตรงนี้เนี่ยแหละครับผมเห็นไหมจุดสามจุดอ่ะผมย่อลงมานิดนึงก่อนนะครับ ตรงจุดสามจุดนี่นะครับผมนี่อ่าเราก็กดได้นะครับปึ๋ม อ่าแล้วก็เลือกเจ้าตัวนี้ได้นะครับในมือถือก็ทำแบบนี้นะครับปุ่ม duplicate นั่นเองจุดสามจุดแล้วก็ duplicate มันปึ๊ก เห็นไหมครับตรงนี้ก็ตัวหนังสือมาแล้วนะครับผมอีกตัวหนึ่งนะเราก็สามารถแก้ข้อโครงข้อความทุกอย่างได้ทั้งหมดเลยขั้นตอนสุดท้ายนะครับก็คือการที่เราเนี่ยจะ export ส่งไฟล์ออกไปเป็นรูปภาพหรือเป็นวิดีโอก็ได้แล้วแต่เราให้เราไปจิ้มที่ตรงหัวลูกศรลงตรงนี้นะครับเพราะว่าดาวน์โหลดนั่นเองนะครับซึ่งในมือถือก็กดเหมือนกันนะเป็นหัวลูกศรลง อ่ากดเสร็จปุ๊บนะครับผมเราก็เลือกได้นะครับว่าจะให้เป็นรูปภาพนามสกุลอะไรนะ ถ้าเป็นรูปภาพเนี่ยแนะนำว่าเป็น พี เอ็น จี ครับภาพจะได้ชัดหน่อยนะครับผมตรงนี้นะอ่าหรือถ้าเราต้องการให้รูปภาพของเราเนี่ยมี ฉากหลังนะครับไม่มีฉากหลังก็ได้แล้วแต่กดเลือกที่ตรงนี้นะครับเผื่อว่าเราต้องการรูปที่แบบไม่มีฉากหลังเอาไปใส่อย่างอื่นเป็นแนว พี เอ็น จี ก็ได้เช่นเดียวกัน นะครับแล้วเราก็เลือกได้นะครับว่าจะเอาเนี่ย export เนี่ยจะเอาไฟล์ไหนบ้างหน้าไหน ถ้าผมต้องการเอาเฉพาะหน้าสองนะครับผมก็เลือกเลยครับติ๊กเฉพาะหน้าสองนะครับผมเรียบร้อย done เลยนะครับแล้วก็กดดาวน์โหลดเลยนะครับผมปึ้ม อ่าดูกันนะครับผมเรียบร้อยแล้วนี่เลยครับผมก็คือวิธีการทำสื่อโฆษณาออนไลน์แบบง่ายๆด้วย Canva ครับทำได้ทั้งมือถือในคอมนะครับและจะใช้งานได้ฟรีด้วยง่ายจริงเลยครับแค่จิ้มจิ้มจิ้มไม่ถึงสิบนาทีนะครับเราก็ทำได้เรียบร้อยแล้วนะครับพี่น้องท่านไหนดูคลิปนี้แล้วมีข้อสงสัยอย่างไรสอบถามที่คอมเมนต์ด้านล่างได้เลยนะครับผมจะมาตอบคำถามให้นะครับแล้วก็อย่าลืมนะครับเดี๋ยวมันจะมีรายละเอียดอีกมากมายที่ผมจะสอนต่อไปครับไม่ว่าจะเป็นการใส่ลูกเล่นให้ตัวหนังสือการใส่เงาเอ่ยการเพิ่มรูปภาพการทำเป็นวิดีโอโอ้อีกเยอะแยะมากมายเดี๋ยวจะมาเล่าสู่กันฟังและที่สำคัญตอนนี้ผมซุ่มทำเจ้าตัวอีบุ๊กให้อยู่นะครับว่าเราจะพิมพ์ด้วย keyword คำว่าอะไรจะเจอรูปภาพอะไรบ้างเดี๋ยวจะเอามาแจกแน่นอนนะครับผมนะวันนี้ก็ขอบคุณมากนะครับ อย่าลืมนะครับท่านไหนยังไม่ผ่านกฎ Youtube พยายามพัฒนาตัวเองนะครับให้มีความรู้เยอะๆเมื่อเรามีความรู้เยอะแล้วเนี่ยวิดีโอของเราจะมีคุณภาพนะครับนะเราทำออกมาได้ดีคนก็จะติดตามมากขึ้นโอกาสจะสำเร็จก็จะมากขึ้นเป็นกำลังใจให้นะครับผมสู้ต่อไปนะครับลงมือเฮ็ด